สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยได้คัดมานั้นมี 6 ลัคนาราศีด้วยกัน และเราไม่ได้จัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าอันดับ 3 ก็จะหยิบยกมาและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะหากจะพิจารณาในเรื่องของโชคลาภการเงินการทอง เราจะต้องมาพิจารณาที่ดาวพระพุธเป็นหลักค่ะ เพราะดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในขณะนี้ดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ดาวพระพุธเข้าเรือนปัตตนิอยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และดาวพระพุธก็สถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตร ดาวแห่งสติปัญญา ดาวแห่งนักปราชญ์สมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินการทอง รวมไปถึงท่านใดที่มีความหวังในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็ยังมีโอกาสดีๆ ยังมีมุมที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ และชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ติดขัดมีปัญหาทางการเงิน ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ก็จะเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณจะหาทางออก จะมีหนทางในการแก้ไขปัญหาทางการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะแต่ก็ต้องพึงระมัดระวังไว้สักหน่อย ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในราศีกุมมาอยู่ในเรือนปัตตนิตรงนี้ อาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องใช้เงินใช้ทองเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการงาน การใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการเดินทางค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารในระยะนี้ ได้โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารถือเป็นดาวคู่มิตรค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จะต้องใช้จ่ายเงินเยอะหรือมีเหตุจำเป็นที่จะทำให้คุณเกิดรายจ่ายที่จุกจิกได้ค่ะ ดังนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้มีทั้งมุมที่ดีในด้านการเงินการทองและมีมุมที่ต้องระมัดระวังในด้านการเงินการทองด้วยนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามด้านโชคลาภก็ยังถือว่าส่งผลดีมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนเพศหญิงมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนเพศหญิงอย่างที่สมัยได้บอกไปค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทุกคนกันทั่วหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ